แก้อาการหน่อย
เจ็บบริเวณ
ถ้าเจ็บก็บอกเขา
บริเวณนี้ใช่ไหมคะ
นี่แถบนี้มันก่อนอะ
อ๋
ถ้าเจ็บก็บอกเขา
แถบนี้มาเลยมัน
อ
ไม่เจ็บก็
แถบ
เส้นมัน
บอกเขา
นี้เลย
แข็งใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อืม
เจ็บบอกหนูนะ
นะครับ วันนี้ก็ ลูกค้าอนุญาตนะครับ ช่างใหญ่ขออนุญาตถ่ายวิดีโอนะเนื่องจาก
อื ม
ช่างตู่นะครับ
เจ็บไหมคะ
ภัคพรฮิรันโคตนะครับ
อ๋อก็ก็เจ็บอยู่
ไปเรียนหมอนวดมานะ สามเดือน
อืม
นะครับแต่ว่ามา มา มาทำงานตัดร้านตัดผม
อืม
เขามีความสามารถพิเศษนะ ในการแก้อาการนะครับ
อ๋อมันแข็งมากเลยนะ
รักษา
ใช่ค่ะ
อ๋อเส้นมันตึงมากใช่ไหม
โดยการนวดนะครับเนื่องจากอาการลูกค้า ไอ้ คอเป็นไงลูกค้า คอเคล็ดใช่ไหมหรือว่า
มัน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 เจ็บอ่ะมันมันเอี้ยวไม่ได้เลยอะ
อืมอืม
เอาไว้ตรงไหนค่ะ
นี่ครับ
นั่นคนนั้นก็ปวดเหมือนกันคนนั้นยิ่งปวดเพราะว่านั่งทำงานทั้งวัน
ไอ เอา เอาคนนี้ก่อน อาการหนัก เยี่ยวคอไม่ได้เลย อาการหนักแล้วเนี่ย อ่า นวดก่อน เผื่อจะดีขึ้น ก็ผมก็ปวดเมื่อยก็ให้คนนี้แหละนวดให้ครับ
ตรงช่วงกลางหลังเลยอะ
เนี่ย
ครับ
มีความรู้สึกไหมว่ากึกกึก
เออ เออ
ดังไหมคะ
อืม
เจ็บไหมคะ
เจ็บ
อืมอืมอืมลองดู ลองดู อืม นวดให้เส้นมันคลายหน่อย
อ๋อแต่แค่จับดูก็รู้ว่าตึงมากใช่ไหม
ใช่ค่ะ ตอนนี้เจ็บไหม เจ็บไหม
อืมก็เอี้ยวได้
โล่งโล่งใช่ไหมคะ
อืม เมื่อวานยังไม่ได้เดินเอียงทั้ง
เลื่อนเอียงเลยเหรอ
วันเลย เออมันเอี้ยวไม่ได้เลยอะ
ทำออกกำลังกายบ้างไหมตอนเช้า
ก็ทำแต่งานบ้านเท่านั้นแหละออก้กำลังกาย
โอ ยืดเส้นยืดสายหน่อยดิแกว่งโขงแกว่งแขน
เออก็ยกนิดหน่อย
ใช่ ยกแขนยกไหล่ ออกกายบริหาร
เออ
นะ นะครับ ผมว่าเราเปิดร้านนวดกันดีกว่าพี่ตู่ ไม่ต้องตัดแล้วผม <laughs> นวดแก้อาการ นะครับ จุดที่นี่เราอยู่ที่ร้านกำเนิดซาลอนนะ ไม่ใช่ร้านนวด
อืม
<laughs> ไม่ใช่ร้านนวดนะ นะครับ เห็นลูกค้าบ่นว่า เลี้ยวไหล่เลี้ยวคอไม่ได้นะ นะ ช่างตู่ก็ แก้อาการให้ช่างใหญ่หลายครั้งแล้วแหละ ครั้งนี้ก็ ดูหนึ่งดูช่างตู่เขา มีหลักมีเกียรตินะ ไม่ใช่นวดมั่วๆนะ นะ คือช่างตู่เขามือถึงไง
โล่งไหม โล่งใช่ไหมคะ
คือ
อ่า
มือเขาแบบมันมือแบบมันกดแล้วมันไปถึงเส้นอ่ะ
อืม
มันจะต่างจากบางบางคนหมอนวดบาง
ทางนี้ก็เป็นนะ
ใช่จริงๆมันสลับกันนะ
คนนวดไม่ถึงเส้นนะ
ทางนี้ก็เป็นนะเพราะว่าตึก ได้ยินไหมว่าตึก
อืม
อืม
เพราะว่าหนูนวดมันจะจับไปว่าน้ำตึกตึกตึก
อ่า
อืมครับดู
อืม
เนี่ย ช่างใหญ่ชอบนวดกับหมอนวดผู้หญิงนะ
อ่า
ถ้าถ้าเป็นให้ช่างหมอให้หมอนวดนวดผู้ชายนวดให้เนี่ยมันมันเจ็บมือเขาแข็งแข็งไม่รู้เจ็บ
อืม
ถ้าผู้หญิงเขาจะนวด
แล้วมันหนักหนักกว่า
ผู้ชายจะมือมันหนักและแข็ง แล้วผมจะระบมไง อืมเห็นไหม มือผู้หญิงอ่ะหมอนวดผู้หญิงเขาจะมือนุ่มๆ
อืมโดยมากจากเนี่ยจากใต้เนี่ยใต้ขาเนี่ยมาเลยไล่มาเลย
นะครับ ช่างตู่ก็มีความฝันว่า จะตัดผมไปด้วยนวดไปด้วยนะ มันก็เข้ากันนะมันเนื่องจาก เราไม่ได้ข้ามสายสายอาชีพนะ ครับดูท่า
นั่งตรงๆเลยค่ะ นั่งตรงๆเลยค่ะ
นะครับเริ่มแล้วครับเริ่มจะใช้ พลังแล้ว น้ำหนักกดอยู่ที่ที่ศอกขวาใช่ไหมพี่ตู่
ได้ค่ะ
นะครับ นึกภาพว่าถ้าช่างใหญ่นวดให้ลูกค้าสงสัยกิ๊กๆกังๆแน่ๆเลย ไม่รอดอ่ะ ขอเป็นช่างตัดผมดีกว่า
ป้าลองลองหันค่อยๆหัน
ตอนนี้กำลัง หักหมุนซ้ายหมุนขวาอยู่
อืม ก็โห
เป็นไงบ้างครับเป็นไงบ้าง
ก็ก็ดีขึ้นนะ
จะดีขึ้นใช่ไหมผมว่าต้องไปต้องไปร้านนวดแหละ
เพราะ
ต้องไปร้านนวดที่บอกว่านวดแก้อาการ
ไป อ่ะ
ให้ลูกสาวพาไป
ป้าลองหัน หัน หันหันดู
อืมก็ดีกว่าเมื่อวานเพราะเมื่อวานเอียง
อืม
เอียงไม่แทบไม่ได้ใช่ไหม
โหแทบไม่ได้แหละ
อืม
อืม
ดีขึ้นไหมคะ
ดีขึ้น
ดีขึ้นก็ยังชั่วหน่อย อ้าววันนี้จะตัดทรงอะไร
ก็ฟาร่าแต่เก็บปลายเฉยๆไม่ไม่เอาสั้นแล้วนะคะ
แต่งทรงแต่งทรง
เออเก็บปลายแต่งทรง
ไป ถ้างั้นก็ค่อยๆไป ไปกระโดดน้ำก่อนรอบนึง
แต่ว่าสระมาแล้วค่ะ
สามมาเมื่อไหร่
ก็เพิ่งเสร็จแล้วก็มาเนี่ยค่ะ
เพิ่งสามาฉีดน้ำไม่เปียก
ใช่
วันนี้ก็ขอบคุณลูกค้านะที่อนุญาตให้ถ่ายวิดีโอนะ ช่างตู่เขาก็นวดให้ช่างใหญ่ตลอดนะ เป็นช่างตัดผมมันชอบเลยปวดนิ้วนิ้วชอบล็อก เพราะว่ากระดิกกรรไกรนะวันละหลาย
แต่มันแต่งเป็นนั่งผมเป็นลาย
หลายหมื่นครั้งนะ กว่าจะจบทีละทรงนะแล้วก็อะไร
อืม
จะชอบปวด ชอบปวดไหล่อะ เนื่องจากยกไดนะ ยกไดแล้วก็ดึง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 แปรงดึงแปรงกลมอ่ะ ดึง พวกเนี้ยปวดแล้วก็ จะปวดฝ่าเท้าปวดอะไร ปวดขา ปวดส้นเท้านะปวดอุ้งเท้า เนื่องจากยืนนานนะเพราะยืนตัดผมนะ เราจะเราจะนั่งตัดแล้วมันไม่มันไม่จังหวะไม่ได้แล้วก็ตำแหน่งการตัดมันไม่ได้นะ บางครั้งมันต้องมียก ยกนะครับยกผมขึ้นบนอากาศ ก็ตัดตามองศาที่เรากำหนดนะ มันก็เลยหนีไม่พ้นเรื่องความปวดนะ ไม่ใช่เฉพาะลูกค้านะช่างก็เป็นนะ ลูกศิษย์บางท่านก็ถามว่าช่างใหญ่ปวดขาไหมปวดหลังไหม ปวดนะครับนวดแทบจะ อาทิตย์เว้นอาทิตย์บางวันก็นวดวันเว้นวันนะ นวดให้เส้นมันคลายให้มัน ให้มันอะไรให้มันให้มันหายปวดนะ นะครับเมื่อวานนี้คุณ เมียนายพลนะให้ยานวด เดี๋ยวยี่ห้ออะไรนะดูก่อน ยานวดยี่ห้อ สยามไพพัฒน์นะ นาโนเทคโนโลยี Advanced Formula นะ เห็นว่าได้รางวัลเหรียญทองจากประเทศ
แต่งยากอะ
อะไรนะ สวิตเซอร์แลนด์ด้วยนะ เรานวดก็ดีครับกลิ่นดีสดชื่นดี
แต่ก็ต้อง
โอเค วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย